สวัสดีครับ พี่น้องปองปกพี่น้องปองปลาย มื้อนี้มาคลิปเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินครับ มื้อนี้มีหยังมาอีกบาดนี้ มื้อนี้มีของวัสดุส่งมานะครับ ส่งมาว่าจ่าอ๊อกเพชรลำเพลินว่าซั่น หือ ผู้ใดส่งหยังมาให้เสี่ยอ๊อกเนาะบัดนี้เนาะ นี่ครับ ใส่กล่องวัสดุนะครับ เป็นกล่องที่เสี่ยอ๊อกบ่รู้เลยครับว่าผู้ใดส่งหยังมานะครับ หรือเป็นของ เอฟ ซี บ่นะครับ ส่งมาให้ครับ เขียนนะครับจ่าอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับ เป็นกล่องอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ เสี่ยอ๊อกคือบ่ได้สั่งหยังไว้เนาะครับ อันนี้เป็นกล่องจาก เอฟ ซี บ่วะนะครับ เสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินจ่าอ๊อก โอ้ จ่าอ๊อกนี่ครับ พี่น้อง พี่น้องก็อยากรู้คือกันเนาะครับ ผมก็บ่รู้ว่าผู้ใดส่งหยังมาให้เสี่ยอ๊อกเนาะครับ เดี๋ยวจั่งมาติดตามกันครับว่าของหยังเดี๋ยวเสี่ยอ๊อกสิเผยให้สู่เบิ่งครับ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีส่งอิหยังมาให้เนาะครับ นี่ครับ กล่องมาส่งหว่างใดๆนี่ล่ะครับ อ่ะ มาชมกันครับ ครับพี่น้องนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าผู้ใดส่งหยังมาให้จ่าอ๊อกผมก็บ่รู้คือกันครับ
ตัดตัวเยอะไป
ปะถือกล้องให้ผมหน่อยผมแกะสวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับจ่าอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับท่านได้สั่งเลยนี่ปะนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีส่งหยังมาให้เนาะคือว่าเป็นของกินเนาะมาลุ้นกันครับ ว่าจะเป็นอิหยังครับวัสดุกับพึ่งมาส่งเมื่อกี้นี่แหละครับพี่น้องจบแพ็ค ฮึ ฮึ เห็นแวบๆ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว โอ้ ปาดโธ่ นี่พี่น้อง เป็นขากล้อง ขากล้องครับ โอ้ เอฟ ซี ผู้ใดเนาะส่งขากล้องมาให้เสี่ยอ๊อกเลยเบิ่งชื่อเพิ่นครับ จ่าอ๊อก โอ้ยเป็นภาษาอังกฤษอ่านบ่ ครับ เอา เอาท่าแถวบัดนี้
อย่างอย่างดีเลย
ปะ โอ้ ผมยังไง โอ้พี่เด็กพี่น้อง ห่วย ปาดโธ่ เอา ย่ออีกใส่เป็นว่าละบัดนี้ ฮึ เอา มาดีแท้บัดนี้ โอ้ ครับน้ำแนวกว้าง ได้นี่ โอ้เดี๋ยวเสียว่าสิไปเรียนรู้ต่างๆดูครับนี่ครับ โอ้ นี่ อันนี้ก็เป็นแบบจำลองสั้น นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสายชาร์จตัวนี้ครับ เอ้าก็ดีเถอะพี่น้อง เออ ตอนลูกตอนแรกเสียว่าก็บ่รู้ดิครับว่าเป็นกล่องเอียงส่งมาครับ โอ้ ว่าเดินขอมือรับประกัน โอ้ นี่แหละครับ พี่น้อง ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อครับสำหรับขากล้องตัวนี้ โอ้ตัวละแพงเติบอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นไม้กันสั่น นะครับ เป็นไม้กันสั่นนี่ นี่ครับ คือว่าเป็นไม้กันสั่นเป็นอย่างอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวขอขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับที่ท่าน ดู จาก ชื่อเพิ่นอยู่นะครับ มันบาง ครับ บางครับ ต่อไปพี่น้องจะได้เห็น คลิปเสี่ยอ๊อกนะครับบ่สั่นแล้วพี่น้อง นะครับกับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อมาให้นี่ครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆขอบคุณอีกรอบนะครับ พี่น้อง ตื้นตันใจแบบบอกบ่ถูก นะครับ ก็เห็นขากล้องแล้วตอนแรกยังตกใจอยู่ว่า ผู้ใดสั่งหยังมาหาผมคือบ่ได้สั่งหยังซั่นหรอก บัดมาเห็นชื่อ มันจ่าอ๊อกเพชรลำเพลิน นะครับ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆล่ะครับที่เพิ่นยัง นะครับ เห็นความพยายามของเสี่ยอ๊อกนะครับจับ กล้องโทรศัพท์สั่น นะครับ ต่อไปอันนี้ก็จะบ่ได้สั่นแล้วนะครับก็ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆนะครับ คลิปนี้เสี่ยอ๊อกก็ ต่อไปสิเฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่งหลายๆล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเสี่ยอ๊อกจะไป เรียนรู้ก่อนเพราะมันมันเป็นไม้กันสั่นครับ นี่ นี่เป็นไม้กันสั่น อย่างดีนี่ครับนี่ นี่ แบบเวลาเราถ่ายไปบ่ต้องย้านสั่นเลยครับนี่ นี่เห็นบ่ นี่ครับ นี่ครับบ่ต้องย้านสั่นเลย เอาแยกไปจังซี่ แยกไป แยกไปเออ มันก็สิหันไปนำเราล่ะครับ นี่ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกรอบนะครับ เดี๋ยวยังบอกว่าถือนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาพี่น้องเบิ่งหยังกันจังรอติดตามเลยครับ เดี๋ยวให้เสี่ยอ๊อกไปเรียนรู้ก่อนครับ อันนี้มีรีโมทหลายอย่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง